สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้โปรแกรมปพห้า Version สองจุดศูนย์ นะครับ เวอร์ชันนี้ก็ เป็นการพัฒนาจากเวอร์ชันเก่านะครับก็จะมีการเพิ่มเมนูให้นะครับ เมนูฝั่งซ้ายนะครับ กด ไปยัง ข้อมูลที่เราจะกรอกต่างๆนะครับ โดยการที่เราจะได้ไม่ต้องมากดปุ่มข้างล่างนะครับ แล้วก็มีปุ่มพิมพ์แยกนะครับ แยกส่วนเวลาเราปริ้นหน้าไหนนะครับ ผิดปริ้นหน้าไหนผิดเราก็มากดปุ่มนั้นนะครับอย่างเช่นปกเราพิมพ์เราพิมพ์ไปเส้นมันขาด นะครับ เราก็มากดปกปริ้นเฉพาะปกนะครับ ถ้าเวลาเรียน เส้นมันขาดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็มากดปุ่มนี้นะครับ ตรงเวลาเรียนมันก็จะปริ้นให้เฉพาะเวลาเรียนนะครับ แต่ว่าถ้า เราต้องการพิมพ์เป็นรูปเล่มเลยได้ไหมได้ครับ เราก็มากดปุ่มนี้นะครับ มันก็จะพิมพ์ให้เราเป็นรูปเล่มนะครับ ก่อนที่เราจะพิมพ์เป็นรูปเล่มนะครับ เราก็สามารถมาดูตัวอย่างก่อนพิมพ์ได้ เรากดปุ่มนี้เข้าไปนะครับ มันก็จะเห็นตัวอย่างก่อนพิมพ์นะครับ แล้วก็ จะมีการพิมพ์รายงาน ผลการเรียนนะครับ เวลาเรากรอกเกรดอะไรครบเสร็จแล้ว เวลาเรียนครบเสร็จแล้ว เรามากดปุ่มนี้นะครับ มันก็จะปริ้น เกรดออกมา แล้วก็เอาเกรดเนี่ยครับไปส่งวิชาการนะครับ กรอกข้อมูลทั่วไปแล้วก็กดเข้าไป นะครับ เสร็จแล้วมาหน้านี้นะครับ กรอกข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับ วิชานะครับ เกี่ยวกับวิชารหัสวิชากลุ่มสาระต่างๆนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นกลุ่มสาระนี่เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมกรอกไว้เป็นของสังคมนะครับ เวลาเรียน คะแนนระหว่างเรียน คะแนนกลางภาค ปลายภาคนะครับ แล้วก็ภาคเรียน ตัวนี้เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ปีการศึกษาก็ เลือกได้นะครับ ก็เลื่อนไป ส่วนห้องม ต่างๆนะครับ เราก็เลือก ห้องนะครับ ตัวนี้ผมกำหนดไว้แค่หกห้องสูงสุดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ วันอนุมัติผลการเรียนนะครับ เราก็ไปดูในปฏิทินวิชาการหรือว่าไปถามวิชาการนะครับ ว่าเขากำหนด วันที่จะอนุมัติปพนะครับ วันไหน นะครับ อนุมัติผลการเรียนนะครับ วันไหนเราก็กรอกลงเข้าไปนะครับ ส่วนต่อมานะครับเราก็มากรอกข้อมูลนักเรียนนะครับตัวนี้นี่เราสามารถไปขอไฟล์แบบนี้นะครับ จากวิชาการนะครับเราเอามา Copy วางลงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขประจำตัวนักเรียนรหัสประจำตัวนักเรียน ชื่อนะครับส่วนช่องนี้เป็นสถานภาพของนักเรียนนะครับตัวนี้ช่องนี้เอาไว้กรอกเฉพาะกรณีนักเรียนย้ายหรือว่าออกนะครับ เราก็นี่ครับมีย้ายออกแบบนี้นะครับ ถ้าเราติ๊กสถานภาพย้ายหรือว่าออก นะครับโปรแกรมจะไม่นำข้อมูลของนักเรียนคนนี้มาคำนวณให้นะครับมันจะไม่ไปโชว์หน้าปกนะครับมันจะตัดออกจากระบบอัตโนมัตินะครับแต่ว่าชื่อของเขายังอยู่ในปพนะครับ กลับไปก่อน คราวนี้ต่อมาเมื่อเรากรอกตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูที่ปกได้นะ ตัวนี้เราก็จะกรอก ครบ ข้อมูลมันก็จะขึ้นมาให้นะครับตัวนี้นักเรียนมีสี่คนนะครับทดลองกรอกดูนะครับมันมันยังเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าข้อมูลมันยังไม่ครบนะครับถ้าเราทำเกรดทำอะไรครบแล้วมันก็จะขึ้นมาให้เราตรงนี้นะครับอัตโนมัติ นะครับต่อมา สิ่งที่เราต้องทำก็คือเช็คเวลาเรียนนะครับตัวนี้ นะครับเป็นปีอ่าเป็นปีนะครับปีพศนะครับเราก็เลือกนะครับเทอมสองก็เริ่ม หก สามนะครับเราก็เลือกเดือน อ่ะ ธันวานะครับ อ่าเราก็เลือก อ่ะสมมตินะครับ ธันวา อ่า ตัวนี้ สมมติ วันที่สิบ อ่า หนึ่งชั่วโมง วันที่สิบเอ็ด แล้วตัวนี้เราก็มาเลือกเช็คเวลานะครับ อ่า เช็คเวลามันก็จะมีช้อยให้เลือกนะครับขาด ลา ป่วยนะครับอ่า เราก็สามารถเช็คได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าช่องนี้เราจะติ๊กถูกทั้งหมดก็คือเด็กมาทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเราขี้เกียจติ๊กต้องทำยังไงให้เรา คลิกขวานะครับลากมาเลยนะครับคุมแบบนี้มาเสร็จปั๊บกด คอนโทรล C นะครับแล้วก็เอา cursor นะครับมาวางช่องนี้แล้วก็ เรากด คลิกขวานะครับให้เลือกเป็นหนึ่ง สอง สามนะครับ ถ้าเราเลือกตัวอื่นเนี่ย เดี๋ยวสูตรมันจะเคลื่อนนะครับให้เราเลือกเป็นหนึ่งนะ มาแล้วครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ อ่าช่องนี้เราก็ กรอกเหมือนกัน นะครับ เดือน ธันวานะครับ อ่า แล้วสมมุติว่า ถ้ากรณี สามชั่วโมงต่อสัปดาห์แต่ว่ามีคาบสองชั่วโมงอ่าวันนั้นมีคาบสองชั่วโมงเราจะกรอกยังไงให้เรากรอกแบบนี้ครับ สมมุติว่าเป็นวันที่สิบห้านะครับ เราก็กรอกเป็นชั่วโมงที่ สาม สี่ แบบนี้ครับ อ่าแล้วก็ให้เรามา ติ๊กนะครับอ่าก๊อปผมขออนุญาตก๊อปเลยนะครับ อ่า Control C แล้วก็วางนะครับแบบนี้ อ่าตัวนี้ ก็คือหนึ่งวันแต่ว่าสองชั่วโมงนะครับให้เราใช้วิธีนี้นะครับถ้าเราเช็คขาดไปแล้วอันนี้มาดูนะครับกรณีเวลาเรียนไม่พอ มันก็จะขึ้นคำนวณให้เราเป็นมศ ช่องนี้นะครับ อ่า เกิดเรียนไปสักพักหนึ่งนะครับมีนักเรียนย้ายออกเราก็มาที่กรอกข้อมูลนักเรียนนะครับอ่าสมมุติว่าเลขที่สาม อ่าย้ายออกนะครับเราก็มาดูที่ช่องเวลาเรียนนะครับ กลับมา อ่า เห็นไหมครับมันก็จะโชว์ตรงหมายเหตุว่า ย้ายออก ต่อมานะครับเรามาที่คะแนนเก็บนะครับเราก็จะมาทำการกรอก คะแนนแล้วก็ตัวชี้วัดหรือว่าผลการเรียนรู้นะครับในรายวิชานั้นๆนะครับตรงนี้นะครับมันก็ถ้าเป็นวิชาพื้นฐานเราก็สามารถเลือกเป็นมาตรฐานแล้วก็ตัวชี้วัดได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นผลการเรียนรู้ให้เราติ๊กหนึ่งครั้งแล้วเราก็มาเลือกผลการเรียนรู้นะครับอ่าแล้วเราก็มานั่งกรอกผลการเรียนรู้นะครับว่ามีกี่ข้อเราก็กรอกลงไป สมมติว่าสองข้อ สามข้อนะครับ เราก็กรอกแบบนี้ไล่ไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่อยากกรอก ไปเรื่อยๆให้ทำการดึงได้นะครับ อ่าเราก็ดึงแบบนี้ไปเลย มันก็จะเป็นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าให้เราเลยนะครับอัตโนมัติอ่าแต่ตัวนี้ผมขอกลับแบ็กก่อนนะครับ ตัวนี้ผมขอนำเสนอเป็น มาตรฐานตัวชี้วัดนะครับ เราพอเรากรอกตัวชี้วัดครบเสร็จแล้วนะครับตัวนี้เสร็จแล้วให้เรามากรอกคะแนนเต็มของตัวชี้วัดนั้นนะครับตัวนี้เราก็ เอามาจาก โครงสร้างรายวิชานะครับที่เรากำหนดไว้แล้วนะครับ เราก็ มาให้คะแนนตัวชี้วัดผมก็ให้ไว้แล้วนะครับเพื่อความรวดเร็ว เสร็จแล้วให้เรามากรอกคะแนนนะครับ แต่ละตัวชี้วัดนะครับ เราก็กรอกไป เสร็จ เรากรอกไปให้ครบเลยนะครับ ครบทุกช่อง อ่า เรากรอกครบอย่างนี้แล้วนะครับคะแนนก็จะมาขึ้นโชว์ที่นี่ส่วนตัวนี้นะครับ ที่มันหายไปนี่ก็คือว่าเขาย้ายนะครับเขา วัดแค่สามตัวชี้วัดนะครับหลังจากนั้นมาเขาย้ายหรือว่าเขาลาออกไปแล้วนะครับเราก็เว้นช่องไว้นะครับอ่ะ เสร็จแล้วเราก็มากรอก นะครับ คะแนนกลางภาคถ้าเขาสอบได้ที่เขาสอบแล้วนะครับ คนนี้ออก คะแนนปลายภาค เราเลื่อนมานะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องกรณีเด็กนักเรียนติดรอนะครับสมมุติว่าถ้า เลขที่หนึ่งติดรอเราก็พิมพ์รอเข้าไป นะครับรอมันก็ผลการเรียนรอติดรอมันก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับให้เราเห็นอ่าตัวนี้นะครับ ตัวชี้วัด มันเหลือตรงนี้นะครับเราสามารถทำการลบออกขวานะครับแล้วก็กดลบ นี่ มันก็จะเลื่อนมาให้พอดีนะครับคราวนี้ให้เรากด Control แล้วก็ P นะครับ อ่า มาดูว่า มันสวยงามไหมอ่านี่นะครับมันก็จะได้สองหน้าพอดีนะครับ อ่าแบบนี้เราก็กดตรงนี้นะครับกลับไป อ่า หรือว่าสมมุติว่า ถ้า เรามามาแล้วมันมีตัวชี้วัดเพิ่มอีกมันไม่พอนะครับให้เรากดแทรกเข้าไป นะครับ อ่า กดแทรกเข้าไป นะครับแล้วให้เรา มาเอา cursor นะครับมาวางที่ช่องนี้แล้วเราก็ดึง ดึงมาก่อนนะครับอ่าเพื่อให้มัน ประสานช่องประสานเซลล์นะครับอ่าเพื่อให้มันประสานเซลล์ นะครับเราก็ ทำแบบนี้ครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับเราก็เช็คดูว่า หน้ามันล้นไหม พอดีไหม นะครับ อ่า ตัวนี้มันก็ โอเคนะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ต่อมานะครับ เรามาที่ ตัวชี้วัดนะครับ หรือว่าผลการเรียนรู้นะครับให้เรานำตัวนี้นะครับ ตัวชี้วัดตัวนี้มาตรฐานตัวชี้วัดตัวนี้นะครับมีทั้งหมดกี่ตัวเราก็ เอามากรอกช่องนี้ให้หมดนะครับ เรียงลงมาเลยนะครับตัวนี้ผมได้กรอกไว้เป็นบางส่วนเป็นการสาธิตนะครับเราก็กรอกมา จนมาถึงตัวนี้ถ้าสมมุติว่ามันไม่พอ ให้เราทำการแทรกนะครับเราอย่ามาแทรก ตัวที่สามสิบห้านะครับให้เรามาแทรกตัวที่สามสิบสี่ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวสูตรมันจะเคลื่อนนะครับ อ่าพอเราแทรกแบบเราก็กดแทรกแบบนี้เลยนะครับอ่าเห็นไหมมันก็จะเพิ่มมา อ่าเราก็ แทรกนะครับมันก็จะเพิ่มแถวให้เรานะครับ อ่าตัวนี้นะครับเป็นตัวชี้วัดต่อมานะครับเรามากรอกที่คุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับเราก็ มันก็จะมี ช่องนี้ นะครับ ให้อยู่แล้วว่าข้อหนึ่งรักชาติศาสน์กษัตริย์นะครับสองซื่อสัตย์ต่างๆนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ให้เราก็กรอกลงคะแนนไปได้เลยนะครับ สมมตินะครับ อ่าเราก็กรอกแบบนี้ นะครับ อ่าก็จะได้ ตัวนี้ก็จะคิดให้เราเลยนะครับ อ่าส่วนคนนี้ย้ายนะครับเราก็ไม่ต้องกรอกนะครับ อ่าต่อมาครับเรามาที่อ่านคิดวิเคราะห์นะครับ อ่าเราก็จะมา กรอกคะแนนนะครับเราก็มาดูตัวชี้วัดฝั่งนี้นะครับ อ่าก็จะมีตัวชี้วัดของมอต้นก็จะมีหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อนะครับอ่าให้เราดูตามนี้แต่ละข้อนี่ครับข้อข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าว่า อ่ามันคืออะไรนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวชี้วัดของมปลายนะครับเราก็มาดูตัวนี้ได้นะครับ อ่าข้อหนึ่งเขาว่ายังไงนะครับเราก็มากรอกให้คะแนน ในช่องนี้นะครับ อ่า เมื่อเรากรอกครบแบบนี้แล้วนะครับต่อมานะครับ อ่าเราก็มาดูที่ อ่าตัวนี้เป็นแบบรายงานผลการเรียนครับที่เราจะต้องปริ้นส่ง วิชาการนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นคำชี้แจงนะครับต่างๆของการกรอกนะครับ อ่ะต่อมาเรามาดู การปริ้นนะครับเราก็กลับไปที่ หน้าโฮมนะครับเราก็ ดูตัวอย่างก่อนพิมพ์ นะครับ อ่านี่ มันก็จะขึ้นมาว่า หน้าตาแบบนี้นะครับให้เรา อ่าเราก็ กดไล่ไปดูมัน มันก็จะปิดแล้วก็ไล่แล้วก็ สามารถเลื่อนดูหน้าถัดไปได้นะครับว่าหน้าไหนมันตกมันหล่น ถ้ามันตกหล่นหน้าไหนเราก็ จัด นะครับ อ่า ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ อ่าเรามาดูตรงต่อมามันก็จะเป็นหน้า ของ คะแนนเก็บนะครับ ตัวชี้วัดเราก็มาไล่ดูถ้าตัวนี้ มันไม่มีคะแนนนะครับเดี๋ยวเราออกไปเราก็ไปตัดออกได้นะครับเราสามารถตัดเพิ่มได้นะครับ ช่องนี้ถ้ามันไม่พอเราก็แทรกเข้าไปนะครับแต่ถ้ามัน กรอกแล้ว มันเหลือเราก็สามารถลบออกได้นะครับ ก็ประมาณนี้ต่อมาก็จะเป็นคุณลักษณะอันประสงค์เราไล่เส้นมันขาดแบบนี้ไม่เป็นไรครับมันดูในจอแต่ว่าพอเวลาเราปริ้นจริงมันก็ขึ้นมาหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่านคิดวิเคราะห์ นะครับ เราก็มานั่งไล่ดูนะครับ ว่า หน้าไหนตัวนี้ก็ที่แถวที่เราแทรกนะครับแต่ถ้าเราไม่เอามันกรองไม่ถึงนี้เราก็ไปนั่งลบออกได้นะครับ ไล่ดู ไล่จนจบแล้วนะครับเราก็ ถ้าเราพอใจแล้วถ้าเราไม่มีตัดนะครับเราก็มาสั่งปริ้นเป็นรูปเล่ม ตัวนี้ได้เลยนะครับมันก็จะออกมาเป็นรูปเล่มให้เราเลยนะครับ ก็ขอบคุณครับ